สบายดีพ่อออกแม่ออกหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Jobang เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อออกแม่ออก มื้อนี้ Jobang จะได้พา พ่อออกแม่ออก ไปชม การ เอาของให้ผู้เฒ่าเนาะหรือว่าเอาแนวกินให้ผู้เฒ่า นั่นก็เป็นนมแล้วก็ข้าวจี่ Jobang ก็มาแต่ในเมืองเนาะมาแต่เมืองจำพรแหละ แล้วก็ได้ซื้อข้าวจี่แล้วก็มีนมแหน่ ซื้อไปให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าได้ซื้อไปให้เพิ่นนี่ก็ได้นึกถึงบุญคุณของเพิ่นเนาะที่ว่าได้เห็นเพิ่นแต่ยังน้อยๆพู้นแหละแต่เริ่มบวชทำอิฐก็เห็นเพิ่นลงวัดลงวาเนาะ เพิ่นก็เป็นแม่เฒ่าค้ำ ก็นับถือเพิ่นเป็นแม่เฒ่าอยู่ในบ้าน ผู้เฒ่าก็ยังมีหลายเนาะแล้วก็ นึกถึงบุญคุณของเพิ่นแล้วก็เลยซื้อข้าวจี่ไปต้อนเพิ่นแนวนุ่มๆอยากให้เพิ่นกินมีแรงจักหน่อยเนาะ ก็ซื้อตามแรงศรัทธาของเราเนาะมีน้อยก็ให้น้อย ก็มีว่าเพิ่นเนาะพ่อออกแม่ออกก็จะเชิญชวนพ่อออกแม่ออกมารับชมหรือว่าเป็นแรงกำลังใจให้นำกันเนาะ ก็ Jobang ก็ตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอดทางโค้งเนาะทางโค้งตลาดนากระทางที่เราได้เห็นในตอนนี้ ที่ว่าคนไกลไปไกลมาก็ได้มาแวะซื้อ เครื่องมือต้อนมือฝากกันเนาะ อันนี้ที่เห็นอยู่เด้อต่อหน้านี่จะเป็น สาวไร่ชาวนาเพิ่นจะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยเนาะสองฟากข้างทางนี่ ที่เราเห็นในต่อหน้านี่จะเป็นบ้านตาแลวเก่า ยับเข้าไปนี่จะเป็นวัดตาแลวเก่าเนาะ จะมีทางแว่เข้าไปอยู่ที่เบื้องซ้ายนี่นี่ที่เราเห็นเป็นป้ายน้อยๆนี่ จะเป็นทางเข้า Jobang จะได้เลยไปที่บ้านตาแลวเนาะที่ว่าจะได้เอาข้าวจี่กับนมไปให้แม่เฒ่านวลตาชื่อเพิ่น แม่เฒ่านวลตานะเพิ่นจะอยู่บ้านตาแลวอยู่คุ้มหนองสะเม็ก บ้านเหินเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าอายุก็ประมาณ แปดสิบปลายปีแล้วแหละแม่เฒ่านะก็ได้ ตอนนี้ก็ Jobang ก็ได้มาฮอดกุกตาเลนสี่แยกแล้วเนาะ เอาเป็นอะไรก็พ่อออกแม่ออกก็มารับชมเบิ่ง บรรยากาศพร้อมๆกันเนาะ Jobang ก็ หาก็เคยแบบว่า มอบ แนวกินให้ผู้เฒ่าเนาะซื้อแนวกินให้ผู้เฒ่าครั้งทำอิฐ ที่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะก็ จักสิเป็นอะไรก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามิเคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็มีแต่ว่าเอาขนมเอาเพื่อยายเด็กน้อยตอนนี้สิได้ไปยายผู้เฒ่าเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นจะดีใจหรือว่าเป็นแนวเลยก็ มารับชมพร้อมๆกันเนาะพ่อออกแม่ออก จะว่าจะเฮ็ด Jobang เฮ็ดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เด้อพ่อออกแม่ออก เดี๋ยว Jobang ก็ จะมีกำลังแฮงเจอ ไปเฮ็ดเนาะ ก็ขอขอบมกขอบเจอทางการคอมเมนต์ หรือว่าการกดไลค์ให้ Jobang เนาะกดไลค์หรือว่าเบิ่งคลิปของ Jobang Jobang ก็ดีมกดีเจอหลายๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็มาฮอดทางสี่แยก อันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าสี่แยกบ้านตาแหลวขายปิ้งไก่เพิ่นว่า ตามการเล่าขานหรือว่า เป็นคำกลอนเพิ่นเลยนี่แหละเพิ่นเว้ามีกกยางใหญ่มีช้างกุตะเพิ่นเลยนี่แหละ Jobang ก็ มีทันได้อ่านข่าวนี้ตอนนี้ Jobang ก็จะได้ แวะเข้าไปแล้วเนาะ เหินเพิ่นจะ เลี้ยวซ้ายขึ้นแคมวัดไปเรื่อยๆเนาะ ทางคุ้มหนองสะเม็ก เลี้ยวไปนี่ก็สิฮอดทางแว่แล้วเนาะทางต่อหน้าป้ายนี่แหละจะมีทางแว่เข้าไป ทางแว่นี่ก็จะทางแว่ข้างโป๊ตตำรวจ แล้วก็ทางหน้านี่ก็ ที่เราแนมเห็นสูงๆน่ะก็จะเป็นประตูโค้งเฮาวัด Jobang ก็ได้เลี้ยวซ้ายเลาะแคมวัดเข้าไป วัดบ้านตะแลวเมอเนาะนี่อยู่ทางหน้าเรานี่จะได้ไปเห็น เป็นอะไรกา มารับชมเมืองบรรยากาศตอน ฮอดเหินแม่เฒ่ากันเนาะพ่อออกแม่ออก
มันฮ้อนเลยเขาก็ย่างมานี่แล้ว
อืม
ฮ้อนแดดกระดอ
ยังสุขภาพแข็งแรง ยังย่างหันอยู่แต่ว่า
ไม่ได้หันแต่ไป
<laughs>
นำเคอนี่แหละ
เออ
ได้เห็นหูเขาเลยได้ไปเพอเดี๋ยวนี้ว่าในเรือ
เออ แน่จะมา เอาแนวกินมาให้กินนี่แหละ
เอาเพอเด้
ข้าวเจาะข้าวจี้นี่แหละ <laughs>
ย ฮ้อนเด้บางเอ้ย
อืม <chuckles> มีเห็นแม่เฒ่าแต่เฮิงเลย
มีเห็นแล้วมีได้ลงวัดมีได้ลงหว่ามีได้ลงมีได้ไปเฉย
เออ เอาข้าวจี่มาต้อน
โอ้ย
มาพี่ครับ นั่งหันบ่
นี่นั่งไหน
นั่งตั้งเลยครับ แม่นบ่บ่
เออ นม
มีเห็นแต่หึงแหละ
อืม
ของมีได้ลงวัดแล้วก็ไม่เห็นแล้ว
<chuckles> ยายท่านก็จมหาเจ้าอยู่ได้ ว่าอั่น แม่เฒ่านอนก็มีเห็นเพิ่นว่ะ
ไม่เห็นแล้วไม่ได้ไปสาธุคำนำถูกอยู่ดีมีแห่งแล
อืม แล้วเจ้า อืม นม้กับขนม
วโชคลาภ
อืม
อยู่ดีมีแห่งนะ
แล้วก็มาลิ้นน้ำ
เออ
<chuckles> ข้าวจี่
นี่นะ
ไม่ได้อ่อนอยู่ไหมครับ
อืม
อ่อนนั่นแหละ
ลองกินเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดให้กิน
กิน มีเห็ดกระดาษดอกก็แล้วเขายังกิน
แกะแกะกินแล้วได้
กินแพ็คหนึง
อืม
<chuckles>
เลยนะ
อืม <chuckles>
ลองเบิ่ง
นมกับข้าวจี่
นมกับข้าวจี้ มาเถอะ
เพราะว่าแซ่บได้อตัวนี้เลย
อืม
เออ แซ่บมานะ
เพิ่นนั่น เพิ่นเริ่มบำ บำรุงผู้เฒ่าได้อันเนี้ย นมตัวเนี้ย
เออ
นมมันงาดำอะนะ
ถามหาไกลแล้วหลงไม่หอดไปไม่ได้นั่งเฮงก็ไม่ได้แล้วก็น้ำเมยนั่งแล้วก็นอน
อืม อืม
เมยนอนแล้วก็นั่ง
อืม
คำอันนั้นผัดย่างย่างไปดินนะ
อืม
อืมฮะ
ลองมึงนะ
ขอบมกขอบเจอหลายๆ
ดูสิค่อยๆแซ่บแซ่บ <laughs>
คอยแห้งกระแชบอยู่หันแล้ว
<chuckles>
อืม หอมเลย
เนี่ยนั่นนะ
หอมๆบ่
หอมเออหอมไปจ้างกันได้
ต่างกันนะ
อืม
หนุ่มมัน
มีงาดำนี่ ในงาเนี่ย
เลือกงานดำ
กิน
งาท่านกระทามายงมีทามาเนี่ยเราเห็นแต่เก่าก็ลงอยู่คู่มือเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงแล้วลงไม่ได้
อืม
ลงไปกะ ขาแม่นเข้าลงไปชงกะ เชื่อบ้านก็มีแล้วใช่มัน เมยน่ะยืน
อืม
นั่งนอน
อืม
นอนแล้วก็นั่ง
นั่ง นั่งหึงไม่ได้
เออนั่งหึงไม่ได้นั่งหึงแล้วก็เมยแล้ว นั่งหึงก็เลยอยู่งอกๆแงกๆแต่มันนี่แหละ
อืม ถ้าย่างไปนำเคอนี่ได้อยู่เนาะ
อ่ะ ย่างนะมันนี่แหละมันฮ้อนแล้วก็ย่างไปมุกเขาก่อนเขาแก้เข้ามาแล้วไปเบิ่งเข้าเขา
อืม
จะอ่อนเข้าเขาแล้ว
เม็ดงามอ่ะ
อืมไปว่าแล้ว
<chuckles>
เข้ามาหาเข้าจะอ่อนเข้าเขาดี
เออ
จะถูกแหละเพิ่นถามข่าวถามข่าวก็ดีเอา
เม็ดงามเนาะ
แล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งทั้งมันให้ยืนเจ้าก็ดี
อืม สาธุ
ให้โจกให้ลาบแล้ว เป็นขุเป็นชาหึงไปเลยอันจังอันได้อายุชักปีแล้ว
เจอหากะสิเฮาสาว
เออ
หากะสิเฮาสาวปี
ด้านประตูว่าชาวป่ายเลย
ยัง
อืม
บ่
แล้วอยู่บ้านเก่าพุ่น
อืม ไปเฮ็ดเวกนำเพิ่นไปช่วยเวก
เออไปนำสถานนั่น
อือ เฮาก็เที่ยวเฮามาวัดมื้อ
เออเฮามาได้เฮ็ดได้
อืม เพิ่นก็เฮ็ดอันน่ะเพิ่นลักตายอยู่หั้นก็ได้
เพิ่นก็ไม่ได้
ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดลักตาย
ยังไม่ทันแล้วเพิ่นก็ดีเนาะ
อืมเพิ่นก็พาเจอเฮือนลักตายอ้อมหั้นแหละ
จักเยอะอันเหลืออันยาก็ว่าหั่นก็ว่าอันนี้เนาะเพิ่นก็ดี
อืม
ชามบัดบ่เพิ่นเอา
เออ
<chuckles>
เออบ้านโนนสูง
อืม
วัดนี้วัดนั้นเอ้ารักษา
อืม
เพิ่นแฮ่งติ๊กเห็นมือเกิดก็แฮ่งเท่ากันอีก
อืม แม่เฒ่ากับยาท่านนี่ผู้ใดเฒ่ากว่ากัน
โอ้ยข้อยก็ช้ำเอ้ยเพิ่นพู้น
เออ
ข้อยก็ดีรุ่นเออ
จักจักปีแล้วแม่เฒ่านี่
ทะเลก็บ่ลงที่ไปได้กันก็ดี
ซำแม่เฒ่าสุสดีบ่แม่เฒ่า
บ่อยู่จะดีก็
ยังหลุดบ่
หลุดแล้ว
อืม
เอาเกิดปีขานแปดสิบปลาย
จากแล้วค่อยก็ลงได้ค่อยก็ลงหน้าลงหลังอะไรเดี๋ยวนี้นั่น
โสดจะรู้แปดสิบสามแปดสิบสี่ปีนี้แหละ
แปดสิบสี่ปี แม่เฒ่านวลตา ชื่ออีหลีก็แม่เฒ่านวลตานี่บ่
ชื่ออีนี่ก็ไปเท่าโนนตานี่นะ
เออ บ้านตาแหลว
ยังผู้เดียวแล้วบัดนี้
อืม เออ
หนังผู้เดียวแล้ว
บ้านบ้านเรานี่ก็ผู้ที่ว่าอายุแบบสูงๆนี่ก็ คือสิ
อย่างไอ้เช้า
ยังแต่แม่เฒ่าหั้นแหละ
เช้าเวิร์นนั่นเด้ก็ยัง
เออ
เท่าเวอร์นั่นเด
เฮา ไม่เท่าเวิร์นนั่นเด้
้
ผู้ผู้นั้นแม่เฒ่าเอิ้น
ก็แห้งลังกอมแหละ
เออแม่เท่าเวิร์นนั่นก้อนได้
เมียพ่อ
มีพอเท่าจันอิน
ล่ะเป็นเอ้ยได้
เมียพ่อเฒ่าจันอิน
นั่น
เออแม่เฒ่าเอิ้น
มีพอเท่าจันอินะ
แห้งลังกอมแหละอันนั้นนะ
อันนั้นนั่นเราหลังเราก็เนาะหลัง
โดยแม่นเลย
เออ
หลังเราก็บ่
ลังแดงหุ่นหูอยู่แท้ๆใด
อืม
ยกเหล้านี่เธอละป้อง
<laughs>
เหล้าใด
เออ
เออ
ไม่เท่าเวอร์นะ
คนแหละ
<chuckles>
ได้ยาดีอีน่ะ
เออ แม่เฒ่าเวิ้นเนาะ
เฮ็ดดองยาไว้อะ
คอยน่ะลำไหลแนวนี้มีแม่นแม่เฒ่าโล่งได้เด้อแม่เฒ่าสิเว้า
อืม
ลำไหลคอยหันลำไหลจานนี่ไปเชยเด้เอ็ดนี่หรือ
จานก็เมาพอจาน
จานก็เมาพอจานจานนี่ไปเชยเด้อัน
ตกน้ำนี่จ้ะ
<laughs> มีได้เฮ็ดหน้าแสงแล้ววะ
มีแล้วมันได้พอได้เฮ็ดดอกครับแนวนั้นแหล้วมันพอได้อยู่ได้เช่าได้นี่ก็ได้
อันบ้านเมืองผัดโควิดบ้านเมืองมีอยู่ดีผัดมือวันชิ้นนั่นน่ะเอากระถงเด้กระถงอันเฮ็ดเชคอน่ะจะทานหงาหยังนั่นค่อยว่าเป็นได้เลยเชได้กว่าเฮ็ดไปได้กว่ามือวันชิ้นนั่นมือชิ้นดับนั่นแม่เฒ่าลำไหลอันนี้แล้วแม่เฒ่านั่นลำไหลตะกี้นั่นเพิ่นเฮ็ดคู่ชิ้น
อืม คือ
กระถงนั่น
แม่นความ
เออ
มันหา
เออ
หลายทางใจนะแม่ป้า
เออ หลายทางใจ <laughs> แล้วเยอะเฮ็ดแล้วว่าบ้านเมืองผัดแห้งโควิดอันเดอก็โควิดว่าโยกโควิดผัดเอ็ดเด้อผัดอยู่ซื่อๆจานแรนี่ไปเชื่อเด้กัน
หลายทางใจ
ค่อยน่ะบำหาเจ้า
บัด บัดนี้แล้วมันเป็นอันนี้เนาะ ข้อยก็มักเหมือนกันกับเจ้าเว้าเนาะ ก็ถือแบบใจข้อยเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้หลายคนหลายอันนี้ก็เลยว่า เออ
เฮ็ดให้อยู่ดีมีแหงแล้วย่านว่ามันวิทย์มันว่างไป
แม่น มันก็ถือถือ
เฮาก็ดีมันชิ้นได้เฮ็ดมันชิ้นแล้วเฮ็ดแต่ค่อยไปเทื่อบาทได้ก็ดีทำชิ้นรับแต่พากันเฮ็ดคันไม่ได้แท้ก็ได้ชี้โถง
มันก็เฮ็ด เออ มันมาจรไปจรมาแล้วก็
เอามาเถอะ มันไม่ได้เพิ่นเว้าให้เสร็จแนวนั้นแล้ว
ได้ดีได้นี่
มันมันมันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้แล้วก็เฮ็ดได้แล้วอยู่ไปนี่แหละ
เออ
ยอมมืออันนี้แหละพังแหละ
ก็เฮ็ดเออ ตัวนั้นเด้อ ตัวนี้เด้อ มันมีถูกไม่ถูก ก็เรียบร้อยแล้ว พอดี อย่าเพิ่นแหละตัวเองว่า เว้าในนี้เว้าคือคนกับคนคือเจ้ากับข้อยเว้าในนี้ แล้วมันก็เมือ เฮาไปยากคือโชคดีโชคดี
นั่นแหละอยู่ดีมีแห่งเด้
สมาธิสมาธิ
อเจ้าก็เด้อสา
อืม ตั้งใจศีลห้าเป็นทางไปความดีของเรา
ธุ จ้า
ร้านก็ศีลห้าอย่างเดียวพอ
อืมจ้า
อายุมั่นขวัญยืนแม่เฒ่าเด้อปีใหม่สงกรานต์มาถึงนี่
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแรง
สุขภาพเข้มแข็ง
สงคำปะ
ย่างสะดวกสบาย เจ็บแข้งปวดขาหายเซ
อ่า สาธุเออนายแต่มัน
<laughs> เนาะ แล้วเนาะ เออ กินข้าวแซ่บนอนหลับสบาย
กะ กินข้าวแช่มันนอนรับนอนนั่นก็รับ
เออ
อืม
กินข้าวนั่นก็แช่กินข้าวนั่นก็ดี
ๆ เออ
อืมเขาโทษแต่ว่า
ๆ เออ
คำเฮามันมันไม่ได้ผู้ยุ่งมันไม่ได้ผู้ชนมันชูสำบายผู้เจอเฮา
อา
อืม
นั่นแล้วสำบาย
เออ อย่ามันยุคมันแล้ว มีแต่สมาธิเราเองให้เฒ่า
อืมสาธุอืม
ซั้นเราตกนรกได้
อืม
เรามีนั่นแหละ เรา เราธรรมดา
ในนั้นแหละจังว่า
ธรรมดาเราเอง ซื่อๆ ซื่อๆ เออ
นอนนั่นก็หมาได้
อืม
นอนกลางคืนหมาได้
อืม
อันทำเธอก็เป็นคนผู้ชาวหมาเธอหัง
พวกจิตเที่ยงมันเป็นอันนั้นแบบกันกับเรา
หมา อันฉันน้อยก็เป็นช้างบอกหมา
จิตเที่ยง
อืม
อืมประเภทสัตว์ใหญ่
เอออันนอนนั่นหลังคืนหลังคืนจักหมาไอ้เพื่อเด้ย่าแล้วชื่อเลขชื่อเบอร์นั่นค่อยก็ไม่ได้เยอะชื่อเดี๋ยวนี้นั่นเพื่อเลยมาเว้าในเรื่องค่อยก็ย่าแล้วว่างานชื่อค่อยชื่อเว้าผู้เดียวนี่แหละจาน
แล้วอ้อช้างบ่
เออ จังอ้อเพื่อแล้วไม่ได้มาแล้วเห็นแล้วหลังเธอกะเป็นชัด
ลองเบิ่งดูแม่เฒ่า
นี่อย่างไงเออดูจุดออืมอืมเป็นมา
ไข่แล้วดูดเบิ่ง อืม
เพิ่นว่าขึ้นเบิ่งดูเพิ่นว่าขึ้นอันเพิ่นเลยคือหัวไดอันคืออู้คืออู้เป็นยาวๆขึ้นมึงดูโมนบอกเพิ่นว่า
อือ
อืมขึ้นไป
เออ
วงขึ้นไปก็ไปโยลกได้กันโยลกได้ว่ะจะลง เดี๋ยวห้ามโห้ยนั่น
อืม
เขาเอาห้ามน่ะหมู่น่ะห้ามหมด คอยนั่นไม่ได้เงิน เอ๊ะเดี๋ยวคอยไม่ได้เงินบ่ได้คอยเอาเงินนำลูกคอยนั่นมาเฮ้ยแด้คอยสิเอามาเฮ้อคอยห้ามคอห้ามเด้เหอนะเขามีเฮ้อห้าม
อืม
เออได้เขาบอกเขาว่ามีเฮ้อห้ามเขาว่า
ดีเลย ดีเลย
อืม
เจ้าน่ะมีห้ามก็ย่าเจ้านะเขาว่าแนวนั้นได้
อืม แม่นดีเด้
เออ
คะแนน
เขามีเฮ้อห้าม สามสิบพัน คอยจะได้ให้ลูกคอยคอยที่เอาน้ำลูกคอยมาเฮ้อเงินนั่น
อืม
คอยห้ามซะก่อนเขาก็มีเฮ้อห้าม
อืม
<laughs> เออกูเนี่ยก็ไม่จ่ายง่ายนะว่าว่า
อืม
เมื่อนั้นก็ดี เห็นแล้วเห็นอยู่เลยได้นอนนั่น เห็นแล้วหลังเธอก็มาหาหลังเธอก็เป็นครูบา
อืม
หลังเธอก็เป็นครูบาพระ รับตานี่เห็นโลดใดหมาโลด
อือ ๆ
หมาแล้วก็เป็นครูบาแล้วก็เฮาแล้วก็ยกมือไหว้เพิ่น ท่าน้อยนึงก็ กระพับตาแล้วก็มีเห็นแล้วบัดนี้ เออ
อืม
เห็นได้เป็นครูบานะมาอยู่เลยครูบานะ เว้าให้ลูกผักนะเขามาบ่เลขแล้วว่าฉันได้เป็นผู้หนึ่งมาฉันได้เป็นผู้หนึ่งมาว่ะ
อืม
นี่นี่นอนนอกมันฮ้อนนะฮ้อนเพิ่งนั่นบ่แล
อืมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละ จิตเที่ยง จิตเราเที่ยงแล้วมันธรรมดานะ
อืม
เขาเอิ้นการนิมิตให้เบิ่งซื่อ
ธรรมดา เนี่ยนี่ได้ไปอัน อันนั้นอันจะทานอัน นี่ มาทำชีนี่ดิ คนเป็นร้อยเป็นพันเพิ่นยังมาเชื่อคอยคอยรับตา อร่อยก็นั่งเห็นข้างเพิ่นก็นั่งเห็นข้างเพิ่นหมาเชื่อคอยได้ หมาน่ะเป็นเป็นลิงหมาน่ะ
อืม
อันชุมผ้าเลิงหันคอยหับมันช้ำวิบไม่ได้ชุมผ้าอันผ้าดำๆนะหกคน
อืมเฮ็ดพวกกรรมฐานเนาะ
อืมพวกกรรมฐานน่ะเพิ่นมา
เฮ็ดสุภาพ
ลงมาใต้คือมามาแล้วก็มานั่งใช้บอนอันอันบอนอันคอยใต้เศษอันบอนคู่อันนั้นน่ะ อยู่หันดิ่งนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ว่าว่าเราพังแล้ว
อืม
อันนั้นแหละไอ้ประมอนว่าอันพระอันเห็นกับมีบอกว่าโยมมีได้บอกแล้วอยู่คนละแนวโน้ยมันมาแล้วก็ชื่อเลขวางหันนั่นอย่างชื่อเลขโยมก็ชื่อเช็คนี่
อืม เออ
อ่อนรักหกไปชื่อรักห้าตัวเองวางหันเนาะ เอ้าเจ้าเพิ่นเห็นอยู่มันเห็นเฮอหน่วยตามันเห็นได
อืม อืม
คู่มือนี่ก็ยังเห็นอยู่เห็นหาเฮาเฮาไม่ได้เกี่ยวกับเลขบาดนี้นะยาแหละตัดแหละแต่กี้เห็นชื่อเดี๋ยวนี้ยาไม่ได้ชื่อแนวเหลือก็ไม่ชื่อ
เออ
อืม
มีจักแนวชื่อนะมันหลาย
มีจักแนวชื่อ
อื้อฮือ
แนวออกก็ดอก
มันไร้แนวอ้อ
สาม สามเทื่อบ่ สองเทื่อบ่
สี่ห้า หก เจ็ด
ที่ห้าหกเจ็ด
ป๊าดโธ่
อื้อฮือ
หลายกะด้อ
ไม่ได้นะเฮ้ย
หมดชั่วโมงนี้เป็นหยังชั่วโมงหน้าพี่ออก
อืม
แต่ละชั่วโมงจักมันที่ออกตัวเลอะ
<chuckles>
โอ้ย นำไม่ทันดอกคันว่านั้น
อืม
นำไม่ทันนำไม่ทัน
แล้วปล่อยวางมันไม่ได้ชื่อจัก
ปล่อยวางแล้วไม่ชื่อยา
อืม
ตัวเองนี่ก็มีชื่อเพิ่นมาก็ยาเว้านำลูกครับ
นอนนะนอนเก่ง ตีโป่งยังไม่ได้ลุกหลังเธอนะเจ็ดโมงค่อยน่ะไปช่องเบิ่ง
อืม อืม ๆ
ไปแล้วบ่นอนเฮ็ดสมออยู่
นอนชะมอน
บ่คนจิตมีขวาแล้วนอนเฮิงได้เฮาแก่โตนั่นนั่น
นอนอยู่มีรับก็นอนหาทางเธอก็เฮามีรับ
ใจมีขวา
แม่เอ้ยว่ะ
ก็รับตาเฮาไปนอนแล้ว
ใจมีขวาใจมีกังวลแล้วมันแบบธรรมดา
อืม ธรรมดาเฮานอน
เมื่อยบ่โม่นบ่บ่
อืม
ธรรมดา เออเอิ้นว่าใจเที่ยงอะนะแต่ว่า
อืม มี มีสติเนาะ
เออ น้อยหนึ่งได้ยินได้เด้อ
อืม
แต่เสียงกระทบนิดหนึ่งนี่ฮู้แล้วเด้
ฮู้จักแล้ว
อันหูเพิ่นน่ะ
อืม
เอองินโลด
เฮาพูดหูดีๆนี่
ไม่ได้ยิน
อืมมีฮู้จัก
<chuckles>
จักแม่นเพิ่นบ่ว่า <laughs> น่ะ
ไปแต่ว่าฮู้มืออยู่ก็ไม่ลุก
สติเที่ยงดี
กูมือเดี๋ยวเพิ่นไม่ลุกไปแล้วบ่
ฮู้มือก็ไม่ลุกนั่งอยู่ไปเฉยแม่เฮ้อ
วะ ไปปลุกแล้ว
ไปพุก
<laughs>
เขาก็มีลูกจักเธอจนชายตะเวนหึ่นแล้วก็
เดี๋ยวนี้นอนนอก อืม
นอนเฮิงแนวนั้นคันคนอายุแก่เจ็ดสิบแปดสิบเข้าไปเลย
กลางเว้นนะก็ติแต่ไม่นอนแล้ว
ครับนั่งไปที่
เพิ่นนะ
อืม
น้ำลูกน้ำไปย่างไปให้เท่านี้แล้วเขาไปเบิ่งเขาเขามื้อนี้ก็
นั่งละน้อยนี่
ไม่น้อยไปตอกแต่พัดแต่ละเช้าเพิ่นเชเท่าของก็หมาวางคำนี้
อืม
ก็นั่งอยู่เออนี่แล้วทำมา
อยู่ผัดเพิ่นแล้วก็ไปนาแสงหมดเย็นชะมอยอยู่
อืม
ย่านได้คอยกะดีย่านขุดย่านขนชู้กูย่านขน
อะลาคำ
อืม
เออสาธุเออ
ลงก่อนแม่เฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืมอยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแห่งเจ้าสุเจ้ากับมันอยู่เด้
อืมสาธุ
อสาธุ
อืม ขอบใจหลาย
นั่นแหละเอาอย่าทานอย่าทานตามกันอยู่ดีมีแห่งอยู่อยู่ไกลๆเลยไม่ได้
ๆ
แม่เฒ่าฝนสิตกนะอย่าฮอดแล้วว่าฝนสิตก
จังหวะ ตกแล้ววะเฮ้ย